สวัสดีครับ ผมโอภาสบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินนะครับ พร้อมบ้าน อยู่ที่ตำบลเจริญธรรมอำเภอวิหารแดงนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ที่มองเห็นได้เลย นะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านก่อนครับ หน้าบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แปลงข้างเคียงเขาก็มาอยู่นะครับนี่ เขาก็จะปลูกสร้างบ้านเหมือนกัน หลังนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ พื้นที่ สองร้อย ตารางวานะครับ แล้วก็ ปลูกสร้างบ้านแล้วนะครับ บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับพร้อมที่ดิน หน้ากว้างนะครับจาก มุมเสาบ้านนะครับ แล้วก็ มาถึงเสาต้นนี้หน้ากว้าง เก้าจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็โรงจอด โรงจอดกว้างประมาณสัก สามเมตรแปดสิบ หรือประมาณสักสี่เมตรนะครับโรงจอดนะครับ ตรงนี้นะครับ รวมแล้วหน้ากว้างประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตรได้นะครับ ประมาณ สิบสี่ เมตร นะครับ ด้านหน้าก็มีโคมไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ มีโคมไฟสี่ดวงนะครับ ข้างบนก็เป็นช่องลมนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว เดี๋ยวเดินดูรอบบ้านกันครับ ฝั่งนี้โรงจอดนะครับ หลังโรงจอดมี แทงน้ำนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำอยู่ นะครับโรงจอดก็ขนาดประมาณ น่าจะประมาณสี่คูณหกได้มั้งครับเนี่ย จากตัวอาคารนะครับเนี่ยออกมา อันนี้ด้านข้างนะครับ เปิดไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีสวิตช์เปิดไฟโรงจอดสองดวงนะครับ ตรงนี้ มีก๊อกน้ำด้านหลังอยู่ นะครับ ตรงนี้จะใส่ เครื่องซักผ้าได้นะครับ ตรงนี้ตั้งตรงนี้ได้ แล้วก็ ซักผ้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เชนออกด้านหลัง ตรงข้างหลังจะมีฝาพักท่ออยู่นะครับ ก็จะวางท่อรอบตัวอาคารบ้านเลยนะครับ หลังแปลงก็จะเป็นแปลงนานะครับ เป็นแบบวิวภูเขานะครับ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังกันหน่อย อืม หมุดอยู่ตรงนี้ครับ หมุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกหมุดหนึ่งอยู่ตรงเสาแปลงด้านข้างนะครับ เขากำลังตัดหญ้ากันอยู่ ดูหลังแปลงนะครับ หลังแปลงเหมือนมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่กว้างนะครับ เป็นถนนเล็กๆ น่าจะกว้างสัก สามสี่ เมตรได้ครับ ถนนหลังแปลงนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็คือเป็นวิวภูเขานะครับ หลังแปลง มีท้องนาแล้วก็มองเห็นวิวเขา นะครับ อันนี้หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราหลังบ้านก็มีโคมไฟอยู่เหมือนกันครับ ไฟค่อนข้างจะรอบด้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูในตัว อาคารบ้านนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยหนึ่งนะครับ หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็ปูกระเบื้องนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็มีตรงเป็นที่นั่งใส่ รองเท้าได้นะครับ หน้าบ้านตรงนี้หา ตู้ใส่รองเท้ามาวางก็เหมาะนะครับ ตรงนี้นะครับ ในตัวอาคารนะครับ พื้นกระเบื้องเป็นพื้นแกรนิโต้นะครับ เสียงจะก้องหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวอาคารยังไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไร เข้ามาในตัวอาคารด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น เหมือนห้องดูทีวีนะครับ ตรงนี้นะครับ กว้างประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ส่วนตรงผมยืนนี้ประมาณสามคูณหกเมตรนี่คือเป็นห้องโถงด้านด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นะครับ ห้องนอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องนอนน่าจะกว้างประมาณ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ห้องนอน ที่หนึ่งห้องนอนที่สองนะครับ อ่านั้นห้องดูทีวี ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นห้องครัวครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะมีเหมือนเคาน์เตอร์นะครับ มีปลั๊กไฟหนึ่งจุดสองจุดนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างจาน นะครับ หน้าต่างก็อยู่ประมาณนี้สองบาน เปิดก็ ดูโล่งนะครับ ด้านบน ก็ติดบัวนะครับ ติดบัว รอบอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะขอบหน้าต่างก็เป็นเป็นเหมือนบัวอยู่ครับตัวนี้ ข้างนอกก็เป็นบัวข้างในก็เป็นบัวขนาดเล็กนะครับ พื้นด้านล่างก็เหมือน อ่าเป็นบัวพื้นนะครับ อันนี้หลังบ้านก็เปิดประตูตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ออกไปหลังบ้าน ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟละ ในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นเหมือนปูกระเบื้องแล้วนะฮะเป็นกระเบื้องออกสีแบบโบราณหน่อย แล้วก็ด้านข้างเป็นเหมือนกั้นช่องอาบน้ำตรงนั้น แล้วก็มีชักโครกเป็นชิ้นเดียว มีอ่างล้างหน้า มีกระจก นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในห้องน้ำ มีราวตากผ้าอันหนึ่งนะครับ มีบล็อกแก้วด้านหลัง มีช่อง อันนี้น่าจะเป็นช่อง ระบายอากาศนะครับ แล้วก็เปิดได้มีมุ้งลวด ฝักบัวสองตัวนะครับ ตรงบริเวณอาบน้ำ มีที่ใส่สบงสบู่ มีก๊อกน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นชักโครก อันนี้ภายในนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่แขวนผ้า นะครับ เป็นงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมมองว่าก็โอเคนะครับ ห้องน้ำสวยอยู่นะครับ เป็นประมาณเรื่องนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ อาจจะดูได้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ตัวบ้านนะครับ สองร้อย ตารางวา พร้อมอ่า บ้านหนึ่งหลังสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องครัวมีห้องโถง แล้วก็มีห้องดูทีวีนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ กู้ก็น่าจะได้ เกือบเกือบเต็มหรือได้เต็มเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ต้องถามฝ่ายเซลล์ของเขานะครับ ที่เขาทำเอกสาร นะสำหรับใครสนใจแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ